แหมท่านผู้ชมแอดมินต้องพูดสักนิดหนึ่งเพราะว่าเห็นสโมสรชลบุรี FC นั้น แรกๆตอนเปิดฤดูกาลก็ไม่ดีเท่าไหร่จนกระทั่งปลดโค้ชออกไปแล้วได้ปรมาจารย์วิทยาเลาหกุลหรือเรียกกันว่าโค้ชเฮงมาขัดตาทัพชั่วคราวนะครับมาคุมทีมชลบุรี FC ก็ต้องบอกว่าทีมออกมาดีอย่างเห็นได้ชัดเลยถึงแม้จะคุมในระยะสั้นๆเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าชลบุรี FC นั้นเล่นได้ดีมากปรับปรุงแต่งอะไรต่างๆในฐานะที่มีประสบการณ์เนี่ยได้วางนักเตะได้วางการเล่นจนชลบุรีนั้นเล่นกันดีแมตช์สำคัญที่สุดก็คือแมตช์ที่เจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในบ้านของชลบุรี FC นั้นแล้วเกมนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเหลือแค่10คนเพราะว่ากรรมการนั้นตัดสินผิดพลาดที่ให้ใบแดงนักเตะชลบุรี FC แต่ไม่ได้มีบทลงโทษอะไร ชลบุรี FC เหลือ10คนเกมการเล่นยังดีอยู่เลยนะครับแล้วเกมนั้นน่ะ10คนแต่ว่าชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปถึง4-2แล้วก็เป็นทีมแรกที่ยัดเยียดความปราชัยให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเรียกกันว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแพ้เกมแรกในฤดูกาลนี้จริงๆเนี่ยก็หวังว่าชลบุรี FC จะฟอร์มดีต่อไปแต่ข่าวออกมาก็คือว่า โค้ชเฮงวิทยาเลาหกุลเนี่ยแค่โค้ชขัดตาทัพเท่านั้นเขาก็ออกมาบอกแล้วว่าเขาไม่ใช่โค้ชตัวจริงกำลังหาอยู่แค่เป็นโค้ชชั่วคราวแต่จะมีความรู้สึกว่าสงสารโค้ชใหม่ที่เข้ามาเพราะว่าก็จะเจอสภาพอะไรต่างๆที่จะต้องปรับในเรื่องนักเตะต่างๆพวกนี้ปัญหาต่างๆที่อยู่ในสโมสรสุดท้ายแล้วเนี่ย ชลบุรี FC ก็ได้โค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคเข้ามาแทนซึ่งรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคเนี่ยก็ถูกปลดมาจากเมืองทองยูไนเต็ดเหมือนกันที่ทำเมืองทองนั้นไม่ประสบความสำเร็จมาอยู่ชลบุรี FC ชลบุรี FC ก็เลยฝากความหวังไว้ว่าโค้ชอ้นจะพาทีมชลบุรี FC นั้นทำผลงานได้ดีแล้วก็ต่อเนื่องมาจากวิทยาเลาหกุลนี้แหละแต่สุดท้ายแล้วเกมแรกที่โค้ชอ้นคุมทีมก็คือไปเยือนสุโขทัย FC แล้วโดนยิงนำไปก่อนลูกที่2ก็ตามมาอีกแล้วสุดท้ายเนี่ยชลบุรี FC มาได้1ลูกแล้วก็พยายามที่จะทำเกมรุกเข้าใส่หวังจะตีเสมอหรือพลิกชนะแต่ว่าผลงานมันก็ยังออกมาไม่ดีเท่าไหร่สุโขทัยนั้นนักเตะไม่กี่คนสามารถที่จะทำผลงานได้ดีอย่างเช่นจอห์นบักโจพวกนี้เป็นคนที่ยิงประตูอีกด้วยเพราะฉะนั้นต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าเกมแรกของโค้ชอ้นกับชลบุรี FC นี้เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนแอดมินเนี่ยจับจ้องอยู่แล้วพอไปดูจริงๆเนี่ยจะเห็นว่าเกมที่วิทยาเลาหกุลโค้ชเฮงคุมทีมอยู่ชลบุรี FC นั้นผลงานดีแต่พอโค้ชอ้นมาคุมผลงานเปลี่ยนไปทันทีในการเล่นสปีดบอลก็ช้ารูปแบบการเล่นนั้นจังหวะต่างๆไม่ได้เรื่องการวางตัวนักเตะนี้ก็แล้วแต่โค้ชจะวางแต่ เราก็จะไปบอกไม่ได้ว่าโค้ชอ้นนั้นทำงานไม่ดี หรือไม่มีฝีไม้ลายมือ เพราะว่าเพิ่งเกมแรกเท่านั้นเองที่คุมชลบุรี FC ย่อมมีการที่จะ ต้องดูอะไรต่างๆรวมกระทั่งปัญหาต่างๆนักเตะการเล่นความพร้อมทุกอย่างด้วยที่จะต้องปรุงแต่งปรับปรุงอะไรใหม่เกมแรกมันก็อาจจะวัดอะไรไม่ได้แต่พอเกมแรกแพ้เนี่ยต้องเข้าใจอย่างหนึ่งในความรู้สึกของแฟนบอลในความรู้สึกของนักเตะ และก็ความรู้สึกของโค้ชเนี่ยมันต้องคิดอะไรได้หลายอย่างแต่ แอดมินดูเนี่ยการเล่นยังไม่ได้เลยมาหลังๆในครึ่งหลังนี้เกมรุกนั้นดีขึ้นเพราะว่าสไตล์โค้ชอ้นเนี่ยจะเล่นเซฟไว้ก่อนรับไว้แน่นๆเกมรุกเนี่ยจะมาท้ายๆหรือทำตอนหลังหรือโดนยิงอยู่การท่าเรือก็เป็นแบบเนี้ยการท่าเรือเป็นทีมที่เล่นเกมรุกแต่พอได้โค้ชอ้นมาโค้ชอ้นก็จะเล่นเซฟไว้ก่อนรับไว้ก่อนแล้วค่อยๆทำเกมรุกเข้าใส่มันก็แบบเดียวกับเมืองทองนั่นแหละเมืองทองยูไนเต็ดเป็นทีมสไตล์เกมรุกเหมือนกันโค้ชอ้นก็จะใช้นักเตะหรือเล่นในแบบที่เซฟเอาไว้ก่อนแบบนั้นแล้วเดี๋ยวค่อยๆที่จะทำเกมรุกเข้าใส่จะทำเกมรุกเข้าใส่ต่อเมื่อโดนยิงก่อนนั่นแหละ ถึงจะทำเกมรุกเข้าใส่แต่บางทีมันก็ต้องระวังอีกด้วยเพราะฉะนั้น คิดว่าโค้ชอ้นคงจะปรับอะไรและก็เห็นจุดบกพร่องปัญหาต่างๆในชลบุรี FC เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าดูกันอีกสัก 2-3 เกมถ้าเกิดว่าอีก 2-3 เกมนี้ฟอร์มมันยังไม่ดีหรือ 2-3 เกมนี้ยังแพ้ไม่สามารถหาชัยชนะได้เนี่ยโค้ชอ้นนั้น จะลาออกอีกเหมือนกับที่ลาออกจากการท่าเรือเมืองทองชลบุรี FC จะเป็นสโมสรต่อไปหรือไม่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยพูดกันแบบตรงๆเลยไม่ดีต่อสโมสรไม่ดีต่อนักเตะที่เปลี่ยนโค้ชกันอยู่ตลอดเวลา ก็หวังว่าจะทำผลงานได้ดี ปรับอะไรต่างๆพาชลบุรี FC กลับมาอยู่ในฟอร์มตอนที่วิทยาเลาหกุลทำทีมอยู่ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นคอยดูกันต่อไปแต่สิ่งที่จะพูดอีกอย่างหนึ่งก่อนปิดคลิปนี้ก็คือว่าในเกมที่ลำพูนวอริเออร์เจอกับอุทัยธานี FC ต้องบอกกันเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยเพราะว่าทั้งสองทีมนั้นเสมอกันไป2-2เรียกกันว่าอุทัยธานีนั้นนำไม่เท่าไหร่ก็โดนตีเสมอตลอดเลยแต่ที่จะพูดเนี่ยก็พูดถึงลูกยิงของเบนจามินเดวิดที่ยิงลูกไฟจะสังเกตว่านักเตะไทยหรือนักเตะในไทยลีกเนี่ยถ้าฝึกการยิงดีๆยิงไกลดีๆเนี่ยเชื่อว่าหลายคนนั้นมีความสามารถเท่าที่แอดมินเห็นกันแบบชัดๆเนี่ยหลังๆเนี่ยพูดไปเนี่ยเท่าที่แอดมินพูดเนี่ยตอนเกริกฤทธิ์ทวีการที่ทีมชาติไทยเจอกับเวียดนามธีรศิลป์แดงดานั้นส่งมาให้แล้วเกริกฤทธิ์ยิงลูกไฟ สามเหลี่ยมแบบนั้นเลยเข้าไปผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์รับลูกนี้ระยะพอๆกับที่เบนจามินเดวิดยิงเลยแล้วก็สไตล์เดียวกันเลยแบบนั้นลูกที่2ที่แอดมินเห็นมาเนี่ยก็คือลูกที่ธีราทรบุญมาทันยิงไกลใส่เวียดนามเหมือนกันในการแข่งขัน AFF Mitsubishi Electric Cup ในเลกที่2เจอกันที่บ้านของเราเองเราชนะ 1-0 จากธีราทรบุญมาทันยิงไกลผ่านมือดังวันลำเข้าไปรวม2นัดเราได้แชมป์ลูกที่3ลูกที่เสกสรรราตรียิงสิงคโปร์นี่แหละ เป็นจุดเดียวสไตล์เดียวกันเลยก็คือยิงแล้วเข้าสามเหลี่ยมแล้วก็ยิงไกลแบบเต็มที่เป็นลูกไฟแบบนั้นเลยเสกสรรราตรียิงได้สวยมากๆลูกที่4ลูกที่ธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรได้บอลจากนิโคลัสแล้วเลี้ยงแล้วก็ปั่นเข้าประตูเข้าไปแบบยิงไกลแบบนั้นยิงศรีลังกาหมดสิทธิ์รับทันทีเลยแบบนั้นยิงลูกไกลลูกไฟแบบสวยๆซึ่งธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรเนี่ยเป็นคนที่ยิงไกลยิงลูกไฟอะไรดีอยู่แล้วและก็พอๆกับอีกคนหนึ่งที่ยิงดีที่เกมเจอกับลำพูนวอริเออร์ก็คือเบนจามินเดวิดนี่แหละเบนจามินเดวิดเคยยิงลูกไกลในเกมที่ไทยเจอกับเวียดนาม AFF Mitsubishi Electric Cup ซึ่งเราตามอยู่แล้วเบนจามินเดวิดเนี่ยยิงลูกไกลตีเสมอแต่สุดท้ายแล้วเราก็แพ้อยู่ดีเกมนั้น และมาครั้งนี้ยิงลูกไกลเป็นลูกไฟยิงลำพูนวอริเออร์ยิงแบบที่เรียกกันว่าไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรในที่นี้หมายถึงว่าพอเข้าไปแล้วเบนจามินเดวิดทำหน้าเฉยๆเหมือนไม่มีอะไรเลยที่ตัวเองนั้นยิงเข้าไปนี่ก็จะได้เห็นอย่างหนึ่งว่านักเตะไทยของเราเนี่ยถ้าฝึกการยิงไกลดีๆแล้วก็ใช้จังหวะไม่เปลืองใช้จังหวะแบบถูกต้องเนี่ยลูกแบบนี้ ถ้าฝึกเอาไว้ยิงได้เนี่ยมันจะมีผลต่อทีมในการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นไทยลีกหรือทีมชาติเลยเพราะว่าสไตล์ญี่ปุ่นไม่มีการยิงแบบนี้แอดมินต้องพูดแบบนี้เลยว่าสไตล์ญี่ปุ่นไม่ค่อยยิงลูกไกลจะมีบ้างก็ไม่ได้มากที่มีก็เห็นทาคามิเนะเนี่ย 2-3 ลูกมาจากยิงไกลทั้งนั้นเลยทาคามิเนะกัปตันทีมของคอนซาโดเรซัปโปโรแต่สไตล์ญี่ปุ่นในเจลีกจริงๆไม่ค่อยมีนักเตะญี่ปุ่นไม่ค่อยยิงจะพาความมั่นใจในการที่จะพาบอลเข้ากรอบเขตโทษแล้วยิงแบบจะๆอะไรแบบนั้นเราก็จะเห็นว่าต่อบอลกันอยู่นะวนกันไปวนกันมาอยู่พอสบโอกาสถึงจะยิง แต่เราเนี่ยถ้ามีโอกาสยิงไกลยิงเท่านั้นแต่ส่วนมาก มันจะเหินเกือบทุกลูกนี่คือสไตล์นักเตะไทยที่ยิงลูกไกลนะครับ